แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับ
ไม่ลืม
ครับผม <laughs> ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณมากครับ
วันที่ สิบห้าถึงสิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สามอาชีพที่ที่น่าจะเป็นตัวสำคัญ
ทีมงาน Film Channel
อันที่หนึ่ง
ลงพื้นที่ถ่ายทำ
ผมมีคนผมไปนวดแผนโบราณรายได้ที่เขาหาได้จาก
ณห้องประชุมสร้อยทอง โรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยอง
ที่เชียงใหม่
อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
ก็มีค่าเดินทาง
การประชุมเชิงปฏิบัติการกรรมการสงเคราะห์เด็กและ
พอไปถึงที่นั่น
ร่วมกันระหว่างกรมพินิจและกรมราชทัณฑ์
เยาวชนระดับเขต เพื่อบูรณาการด้านการป้องกันปัญหาพฤติกรรม
แต่ในเรื่องของเครือ
ทีนี้มีนัก
และการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน
สังคมมีพนักงานคุมประพฤติ
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็สายนะครับให้ผู้บริหารได้
ภายในงานได้รับเกียรติจาก
การสัดส่วนของสี่สี่
พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิน
สี่เขตนอกนั้น
อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
หลังเนี่ยทำเป็นบ้าน
เข้าร่วมประชุมและแสดงวิสัยทัศน์ในการพัฒนากลไกการดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในระดับเขต
นะครับ
โดยมีคณะกรรมการผู้บริหาร
แต่ตอนนี้รู้จักเยอะแล้ว
และเจ้าหน้าที่จากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ท่านประธานผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ
เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์บันทึกข้อมูล
คือเรื่องกรมราชทัณฑ์เป็นอะไรทำไมถึงเอา
และร่วมกันวางแนวทางการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความตั้งใจและอบอุ่น
ด้วยครับผมผ่าน ชีวิตมาเยอะแล้วท่านอาจจะ
เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการสร้างโอกาสที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนไทย
มีกิจการอู่ต่อรถหรืออู่ทำอะไรซ่อมแซมหรือจะ
เราก็จะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างกรมพินิจและกรมราชทัณฑ์แต่ในเรื่องของเครือข่ายที่เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกัน ก็ไม่ใช่แค่
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด